สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูดวงจะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นม หนึ่ง นะคะ ในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาขึ้นในหน่วยที่สองเรื่องจำนวนตรรกยะนะคะ จำนวนตรรกยะเราจะเรียนเนื้อหาทั้งหมดมีอยู่สามเรื่องหลักๆด้วยกันก็คือเศษส่วน ทศนิยม จำนวนตรรกยะ และก็สมบัติของจำนวนตรรกยะด้วยกันนะคะ จำนวนตรรกยะมันก็หมายถึงเศษส่วนที่เขียนอยู่ในรูปของ A ส่วน B โดยที่ B ไม่เท่ากับศูนย์ แล้วก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำด้วยนะคะ เขียนอยู่ในรูปแบบของเศษส่วนและทศนิยมซ้ำนั่นเอง เราก็เลยได้เรียนเรื่องเศษส่วนแล้วก็ทศนิยมนะคะ แล้วก็ในหัวข้อที่สามเราจะเรียนเรื่องจำนวนตรรกยะ แล้วก็สมบัติของจำนวนตรรกยะด้วยกัน ดังนั้นจำนวนตรรกยะของเรา มันก็หมายถึงเศษส่วนที่เขียนอยู่ในรูปของ A ส่วน B โดยที่ B ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ หรือเป็นทศนิยมซ้ำนั่นเอง เรียกว่าความหมายของจำนวนตรรกยะ เราก็เลยได้มาเรียนเรื่องของเศษส่วน วันนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องเศษส่วน แล้วก็การเปรียบเทียบเศษส่วนด้วยกันนะคะเนื้อหาคุณครูจะเรียนแค่สองเรื่องวันนี้นะคะ จะเรียนของเรื่องเศษเศษส่วน แล้วก็การเปรียบเทียบเศษส่วนด้วยกันนะคะ ทีนี้เรามารู้จักความหมายของเศษส่วนของในระดับชั้นประถมนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ เป็นการทบทวนเศษส่วน อ่า เศษส่วนหมายถึง เศษส่วนหมายถึงเศษส่วนที่อยู่เขียนอยู่ในรูปของ A ส่วนด้วย B โดยที่ B จะไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ทีนี้เศษส่วนของเราตัวแรกของเราจะมีแบ่งออกเป็นสามชนิดได้แก่เศษส่วนแท้ เศษส่วนเกิน แล้วก็จำนวนคละนะคะ เศษส่วนแท้ก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษ ด้านบนเรียกว่าตัวเศษ ด้านล่างเรียกว่าตัวส่วน ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งส่วนสอง นะคะ เรียกว่าเศษแท้ สามส่วนสี่ ด้านบนน้อยกว่าด้านล่าง เรียกว่าเศษส่วนแท้ สี่ส่วนห้า แล้วก็แปดส่วนสิบสอง อันนี้คือตัวอย่างของเศษส่วนแท้นะคะ ต่อไปเศษส่วนเกินจะกลับกันของกับเศษส่วนแท้ก็คือ ด้านบนจะมากกว่าด้านล่างนะคะ นั่นคือเศษจะมากกว่าส่วน เศษคือด้านบน ส่วนคือด้านล่าง เศษจะมากกว่าส่วน เรียกว่าเศษเกิน เศษเกินยกตัวอย่างเช่น สามส่วนสอง เจ็ดส่วนเจ็ด แล้วก็ ห้าส่วนสี่ เจ็ดส่วนเจ็ดนี่ก็เรียกว่าเศษเกินนะคะ หรือว่าตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากันเรียกว่าเศษเกินนะคะ เศษเกิน ถ้าเป็นเศษเกินเราต้องทำเป็นจำนวนคละได้ จำนวนคละจะเขียนอยู่ในรูปแบบของจำนวนเต็มกับเศษแท้นะคะ จำนวนเต็มกับเศษแท้ อ่า เช่น ห้า จำนวน ห้า เศษหนึ่งส่วนสอง ห้า เป็นจำนวนเต็ม เศษหนึ่งส่วนสอง เป็นเศษแท้นะคะ สาม จำนวน สาม เศษสองส่วนห้า สาม เป็นจำนวนเต็ม สองส่วนห้า เป็นเศษแท้ เรียกว่าจำนวนคละนะคะ จำนวน หนึ่ง เศษสามส่วนเจ็ด หนึ่ง เป็นจำนวนเต็ม เศษสามส่วนเจ็ด เป็นเศษแท้ เรียกว่าจำนวนคละนะคะ จำนวนคละคือเขียนอยู่ในรูปของจำนวนเต็ม กับเศษแท้ เรียกว่าจำนวนคละนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ เช่น ห้า เศษสองส่วนหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่เศษ ไม่ใช่จำนวนคละนะคะ เพราะว่า ห้า เป็นจำนวนเต็ม แต่สองส่วน สองส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเศษเกิน เขาไม่ได้เรียกว่าจำนวนคละ ดังนั้นเวลานักเรียนทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเนี่ยต้องทำให้อยู่ในรูปแบบของ จำนวนเต็มแล้วก็เศษแท้นะคะ อันนี้คือเป็นการทบทวนนะคะ ต่อไป เศษมาทบทวนเศษส่วน ก็คือจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปของ a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มใดๆ จำนวนเต็มของเราก็มี สาม ชนิด เต็มบวก เต็มลบ แล้วก็เต็มศูนย์นะคะ เรียกว่าเศษส่วน และเรียก a ว่าตัวเศษ และเรียก b ว่าตัวส่วนของเศษ a ส่วน b ทำไมเขาต้องเขียน a ส่วน ทำไมต้องเป็น a ทำไมต้องเป็น b a b เนี่ยเราสามารถแทนจำนวนตัวไหนก็ได้ แทน a เป็นหนึ่ง แทน a เป็นสอง แทน b เป็นสอง แทน b เป็นสาม นี้ก็ได้นะคะ ตัว a นี่คือเป็นตัวเลขจำนวนใดๆ ที่เป็นจำนวนเต็มบวก เต็มลบ แล้วก็เต็มศูนย์นะคะ อ่า ทีนี้มาอธิบายการ อของเศษส่วนด้วยกันด้วย ด้วยเส้นจำนวนนะคะ เส้นจำนวนของเรานะคะ อันนี้มีศูนย์ซ้ายมือเป็นจำนวนเต็มลบ ขวามือเป็นจำนวนเต็มบวก มีศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สอง โฟกัสที่ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง เรามาดูที่มีจุด A จุด B และจุด C จากจุด A จุด B จุด C นักเรียนลองหาว่า A สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่ B สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่ แล้วก็ C สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่นะคะ อ่ะ เรามาดูกัน จากเส้นจำนวนความยาวหนึ่งหน่วยออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกันจะเห็นว่า A A มันอยู่ติดศูนย์นะคะ ซ้ายมือคือศูนย์นะคะ นักเรียนก็จะเขียนเศษส่วนได้คือ อ่า เขียน A มันเป็นฝั่งติดลบใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะเขียน A ระหว่างช่องศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ช่องนักเรียนก็นับ นับ อ่า อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าระหว่างศูนย์ถึงลบหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดห้าช่อง แสดงว่ามันจะต้องเป็นด้วยส่วนห้าแน่นอน ส่วนห้านะคะ เป็นส่วนห้าแน่นอน ทีนี้ A เนี่ยมันอยู่จุดที่เท่าไหร่ มันอยู่จุดที่หนึ่งก็แสดงว่าเป็น หนึ่ง ส่วนห้า แต่มันอยู่ซ้ายมือของศูนย์มันต้องเป็นลบ หนึ่ง ส่วนห้า เข้าใจไหมคะ ทีนี้ลอง B นะคะ B เหมือนกันอยู่ในช่องนี้มันแบ่งออกเป็นห้า ห้าส่วนเท่าๆกัน ดังนั้น B อยู่จุดที่เท่าไหร่ก็นับ หนึ่ง สอง สาม อยู่จุดที่สาม เราก็จะได้เศษส่วนเป็น สาม สาม ส่วน ห้า แต่มันอยู่ซ้ายมือก็เป็นลบสามส่วนห้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้มาดูอันสุดท้ายนะคะ คือ C C มันอยู่ช่วงมาแล้ว คือช่วงระหว่างลบหนึ่งกับลบสอง C ระหว่างอยู่จุดลบหนึ่งกับลบสอง อันนี้แบ่งออกเป็นห้าช่วงเท่าๆกัน C อยู่อยู่จุดที่ห้า อยู่จุดที่ห้า นะคะ แต่เราจะ รวมถึงศูนย์ด้วยนะคะ ดังนั้น C ห่างอยู่จากศูนย์ก็คือเก้า เราก็จะได้เขียนเป็น เก้า ส่วนห้า เรารวมตั้งแต่ศูนย์ถึงลบสองนะคะ ได้สิบ แต่ C มันอยู่ที่เก้า แต่แบ่งออกเป็นห้าก็คือลบ เก้า ส่วนห้า แต่ลบเก้าส่วนห้าเนี่ย เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้ เพราะมันเป็นเศษเกินนะคะ การทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้ เราก็เอาตัวด้าน ด้าน อ่านี่เรียกว่าเศษ อันนี้เรียกว่าส่วน เราเอาตัวเศษเป็นตัวตั้ง ตัวส่วนเป็นตัวหารนะคะ แล้วก็หารเหมือนตัวเลขปกติ ห้า หนึ่งเป็น ห้า ห้า สอง สิบ แล้วก็ได้ ห้า หนึ่งเป็น ห้า ห้า คูณ ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า ห้า ลบ เก้า เหลือ สี่ ดังนั้นเราเขียนจำนวนคละได้เป็นจำนวนจำนวน หนึ่ง เศษ อันนี้เรียกว่าเศษนะคะ เศษ สี่ ส่วน ห้า อ่า อยู่ในรูปแบบของจำนวนคละหรือยัง ก็คือมีจำนวนเต็มหนึ่งจำนวน แล้วก็มีเศษแท้ เรียกว่าจำนวนคละ ดังนั้น แต่นักเรียนอย่าลืมเครื่องหมายติดลบนะคะ คุณครูเอาออกมาก็เราตอบทำจำนวนคละคือลบ หนึ่ง เศษ สี่ ส่วน ห้า นั่นเองนะคะ อันนี้คือการทำเศษจำนวนเกินให้เป็นจำนวนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะอ่าทีนี้มาดูจำนวนตรงข้าม อันนี้ง่ายมาก จำนวนตรงข้ามคือถ้าโจทย์เป็นลบคำตอบจะเป็นบวก ถ้าโจทย์เป็นบวกคำตอบจะเป็นลบนะคะ เหมือนอันนี้อยู่ตรงข้ามกันนะคะ จำนวนตรงข้ามของเศษส่วนนะคะอ่านั่นคือเมื่อตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งเป็นจำนวนเต็มใดๆ จะมีลบ a เป็นจำนวนตรงข้ามของ a นะคะ เหมือนจำนวนตรงข้ามกัน ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามจำนวนตรงข้ามคือลบหนึ่งส่วนสามจำนวนหนึ่งเศษสองส่วนสามจำนวนตรงข้ามคือลบหนึ่งเศษสองส่วนสามคืออยู่ห่างเท่าอยู่ห่างระหว่างศูนย์เท่าๆกันนั่นเองนะคะ อันนี้นักเรียนคงเข้าใจอยู่เพราะว่ามันมันง่าย ถ้าโจทย์เป็นจำนวนเต็มลบคำตอบก็จะเป็นเต็มบวกนะคะ ทีนี้มาดูการเปรียบเทียบเศษส่วน การเปรียบเทียบเศษส่วนก็จะมีการหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยใช้วิธีการคูณ วิธีการหาร การทำเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนที่เท่ากัน โดยใช้วิธีการคูณหรือการหารเพื่อที่จะทำให้มันเท่ากัน ก่อนอื่นเรามารู้จัก อ่า ก่อนอื่นเรามารู้จักเศษส่วนที่เท่ากันก็คือการนำตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งที่ไม่ใช่ศูนย์นะมาคูณทั้งเศษและส่วนเราก็สามารถหาเศษส่วนที่เท่ากันได้แล้ว ยกตัวอย่างเลยนะคะ จะได้เห็นภาพได้ชัด ยกตัวอย่างเช่นให้หาเศษส่วนที่เท่ากันของจำนวนแต่ละข้อสามจำนวน เช่น เศษลบห้าส่วนหกหา เศษส่วนที่เท่ากันกับลบห้าส่วนหกอีกสามจำนวน นักเรียนหาได้โดยนักเรียน เอา ตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งมาคูณทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้จำนวนที่เท่ากันทั้งสามจำนวนแล้ว ยกตัวอย่างเช่น เห็นไหมสามจำนวนเขาเขียนปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามจำนวนเขาก็เอา สองมาคูณเข้าทั้งเศษและส่วน เอาสามมาคูณเข้าทั้งเศษและส่วน เอาสี่มาคูณเข้าทั้งเศษและส่วน เราก็สามารถหาเศษส่วนที่เท่ากันทั้งสามจำนวนได้แล้ว ห้าคูณสองเท่ากับสิบ หกคูณสองเท่ากับสิบสอง เราก็ได้ เราก็ได้จำนวนที่เท่ากันหนึ่งจำนวนคือเศษลบเศษสิบส่วนสิบสอง อีกจำนวนหนึ่งเขาก็เอาสามมาคูณเข้า เขาเอาตัวเลขง่ายๆมาคูณนะคะ ห้า สามคูณห้าได้สิบห้า หกคูณสามได้สิบแปด ก็ได้ลบสิบห้าส่วนสิบแปด แล้วก็อีกจำนวนหนึ่งคือ เอาสี่มาคูณเข้าทั้งเศษและส่วนก็จะได้สี่ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ ก็ตอบลบ ยี่สิบส่วนยี่สิบสี่ ดังนั้นหาจำนวนที่เท่ากันอีกสามจำนวนก็คือลบสิบส่วนสิบสองเท่ากับลบสิบห้าส่วนสิบแปด แล้วก็เท่ากับลบยี่สิบส่วนยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้คือเป็นเศษส่วน ถ้ามันเป็นจำนวนคละล่ะทำยังไง มาดูการเป็นจำนวนคละทำยังไงนักเรียนดูนะคะ นี่เลย เขาจะไม่เอาจำนวนเต็มมาคูณ นะคะ เขาจะดึงออกโดยการใช้เครื่องหมายบวกนะคะ เขาจะคูณแต่เศษแท้ด้านหลัง โอเคไหมคะ เขาก็เอาสองมาคูณ เอาสามมาคูณ แล้วก็เอาสี่มาคูณปกติ ยกตัวอย่างเช่นจำนวนที่หนึ่งคือเอาสองมาคูณ ก็ดึงหนึ่งออกมาเห็นไหมคะ เอามาบวกด้วย เศษแท้ ก็สองคูณสองเป็นสี่ สามคูณสองเป็นหก ก็ลบสี่ส่วนหก อ่า ทีนี้ก็มาดู ก็มาบวกเข้าก็เป็นจำนวนคะเหมือนเดิม ก็ได้จำนวนลบหนึ่งเศษสี่ส่วนหก อ่า มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ต่อไปก็ตัวเดิมจากโจทย์ลบหนึ่ง เศษสองส่วนสาม ทำหาจำนวนที่เท่ากันอีกหนึ่งจำนวน เขาเอาสามมาคูณเข้า ก็เอามาคูณเข้าเฉพาะ เศษแท้ด้านหลังก็คือสองส่วนสามเท่านั้น สองคูณสามเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า และลบหกส่วนเก้า ดังนั้นทำเป็นจำนวนคละเหมือนเดิมก็ได้เป็นลบหนึ่งเศษหกส่วนเก้า ทีนี้เขาเอาสี่มาคูณเข้าก็เหมือนกันค่ะ หนึ่งไม่ต้องเอามาคูณดึงไว้เป็นบวกไว้เฉยๆ เอาด้านหลังมา เอาเอาเศษส่วนแท้มาคูณก็คือสอง สองคูณสี่ สามคูณสี่ สองคูณสี่ได้แปด สามคูณสี่ได้สิบสองนะคะ ดังนั้นจำนวน สามจำนวนที่เราจะหาเป็นจำนวนที่เท่ากันก็คือจำนวนที่หนึ่งคือลบหนึ่งเศษสี่ส่วนหกจำนวนที่สองคือลบหนึ่งเศษหกส่วนเก้าแล้วก็จำนวนที่สามคือลบหนึ่งเศษแปดส่วนสิบสองนั่นเอง อ่าทีนี้วิธีการหารเหมือนกันนะคะการหาร การ การหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยการหารคือถ้านักเรียนเอาตัวไหนมาหารต้องหารลงตัวทั้งเศษและส่วน ต้องหารลงตัวทั้งเศษและส่วนนะคะต้องเอาตัวเดิมมาหาร เอ่อ นักเรียนต้องดูดีๆนะคะวิธีการหาร อ่ามาดูยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เศษส่วนที่เท่ากันอีกสามจำนวนของตัวนี้นักเรียนดูมันเป็นตัวเลขที่เยอะ เราก็หาตัวเลขที่มาหารได้ยกตัวอย่างหากินโดยใช้แม่สองแม่สี่อะไรอย่างนี้นะคะ อ่าเช่นสี่กับหกแล้วก็หา จำนวน หลายจำนวนมีสอง สาม สี่ หกก็ลงตัวหมดนักเรียนก็ยกมาแค่สองตัว ก็คือถ้าเอาสองมาหารก็เอาหารทั้งเศษและส่วน ถ้าเอาสามมาหารก็หารทั้งเศษและส่วนแล้วต้องลงตัวด้วยนะคะถ้าเอาสี่มาหารก็หารทั้งเศษและส่วนดังนั้นสี่สิบแปดหารสองก็ได้ยี่สิบสี่ แปดสิบสี่หารสองก็ได้สี่สิบสองอ่าก็จะเป็นอีกจำนวนนึงก็จะเป็นลบยี่สิบสี่ส่วนสี่สิบสองแล้วก็เอาสามมาหารสี่สิบแปดหารด้วยสามก็ได้สิบหก แปดสิบสี่หารด้วยสามได้ยี่สิบแปดดังนั้นคำตอบก็คือลบสิบหกส่วนยี่สิบแปด นะคะอันนี้เอาสี่มาหารทั้งเศษและส่วนเหมือนกันค่ะ สี่สิบแปดหารด้วยสี่ได้สิบสอง แปดสิบสี่หารสี่ได้ยี่สิบเอ็ดอันนี้เหมือนกันดังนั้นสามจำนวนที่ได้คือ อ่าจำนวนดังนี้เวลาเอามาหารต้องระวังนะคะ ต้องหารเป็น ต้องหาจำนวนที่มันเป็นเศษ ส่วนแล้วก็ต้องหารลงตัวทั้งสามรูปแบบ มาดูการอ่านมาดูอ่าน ลบ a ส่วน b อ่านว่าอันนี้ตัวนี้อ่านว่าลบหนึ่ง ลบเศษหนึ่งส่วนสาม อันนี้ก็จะอ่านว่าแบบนี้นะคะหนึ่งลบมันอยู่ติดที่หนึ่งอ่านว่า ลบ เศษลบหนึ่งส่วนสามจะอ่านไม่เหมือนกันนะคะอันนี้อ่านลบเศษหนึ่งส่วนสามแต่จะอันนี้จะอ่านว่าเศษหนึ่ง เศษหนึ่งเศษลบหนึ่งส่วนสามส่วนอันนี้จะอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนลบสามการอ่านจะไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบคือการเปรียบเทียบว่าเป็นจำนวนมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ การเปรียบเทียบจำนวน การเปรียบเทียบคือ นักเรียนบางทีต้องทำเป็น ทำเป็นเศษส่วน เศษส่วนอย่างต่ำ การทำเศษส่วนอย่างต่ำคือการ ตัดทอน การหารลงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเปรียบเทียบ ส่วนที่เท่ากันได้นะคะ ทีนี้มาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนที่เศษส่วนว่าสองจำนวนนี้มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเนี่ย นักเรียนต้องมาพิจารณาว่า ตัวส่วนเนี่ยเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันนักเรียนสามารถเปรียบเทียบได้เลย แต่ถ้าไม่เท่ากันนักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน นักเรียนถึงจะสามารถ เปรียบเทียบได้นะคะ <laughs> มาดูกัน อันนี้คือตัวส่วนเท่ากันแล้ว ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็คือจำนวนเต็มลบเหมือนกันอีกต่างหากนะคะ ก็สามารถเปรียบเทียบได้ นักเรียนก็เปรียบเทียบ ว่า ด้านบนเป็นยังไงกัน ด้านบนระหว่างลบสี่กับลบสามมาเปรียบเทียบกัน ติดลบมากมีค่าน้อย ดังนั้นก็ตอบว่าน้อย ลบสี่น้อยกว่าลบสาม ดังนั้นเศษส่วนก็ เหมือนกับ เราเปรียบเทียบด้านบนแล้ว ด้านล่างมันเท่ากันแล้ว นักเรียนไม่ต้องไปเปรียบเทียบ เปรียบเทียบแต่ด้านบนก็คือ ลบเศษสี่ส่วนเจ็ดน้อยกว่าลบเศษสามส่วนเจ็ดนะคะ อันนี้ในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนะคะ ทีนี้มาดูตัวส่วนไม่เท่ากันบ้าง ทำยังไง อันนี้ตัวส่วนไม่เท่ากันก็คือตัวส่วนเป็นสามกับห้าไม่เท่ากันแน่นอน นักเรียนต้อง นำเศษส่วนตัวหารจำนวนเต็มเนี่ยมาหาคอรนอของ สาม แล้วก็ห้า การหา การหาคอรนอก็คือ คูณร่วม น้อยนะคะ ก็นักเรียนก็ใช้วิธีการ ตั้ง หาร ว่าตัวนี้สองตัวนี้หรือว่าง่ายๆนักเรียนจับสองตัวนี้มาคูณกันก็ได้สิบห้าแสดงว่านักเรียนต้องหาสามคูณอะไรได้สิบห้า ห้าคูณอะไรได้สิบห้า นักเรียนก็ถ้านักเรียนอยากง่ายๆก็เอาสามไปคูณทั้งเศษและส่วนฝั่งนี้เอาห้าไปคูณทั้งเศษและส่วนฝั่งนี้อันนี้คือวิธีของครูนะคะง่ายมาก ยกตัวอย่างเช่น ลบ สองส่วนสามคูณห้าส่วนห้า เปรียบเทียบกับ ลบ สองส่วนห้าคูณสามส่วนสามอันนี้คือการทำตัวเศษให้เท่ากันโอตัวส่วนที่เท่ากันนะคะบนคูณบนล่างคูณล่างก็ได้ด้านบนได้เป็น สิบ ด้านล่างได้ สิบห้า ส่วนฝั่งนี้ บนคูณบน สองคูณสามได้ หก ด้านล่างก็ได้ สิบห้า ดังนั้น สิบ กับ หก อันนี้เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ นักเรียนก็เปรียบเทียบกับลบสิบ กับลบหก ลบสิบ ติดค่ามากมีค่าน้อยดังนั้นใส่เครื่องหมายน้อยกว่า คำตอบก็คือดังนั้น ลบเศษสิบส่วน โอ้ขออภัยนักเรียนต้องเอาตัวนั้นนะคะ เอาตัวโจทย์มาตอบดังนั้น ลบสองส่วนสามน้อยกว่า ลบสองส่วนห้านะคะ แบบนี้เป็นต้น ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ห้า การเรียงลำดับ การเรียงลำดับเศษส่วนนักเรียนก็เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ทำยังไงตัวส่วนถึงจะเท่ากันโดยการหาคอรนอของ สาม ห้า เจ็ด นะคะ การหาคอรนอสาม ห้า เจ็ด โดยใช้วิธีการหารสั้นนะคะ ทีนี้ก็นักเรียนก็ต้องมาดูว่าอะไรคูณสามแล้วได้หนึ่งร้อยห้า อะไรคูณห้าได้หนึ่งร้อยห้า อะไรคูณเจ็ดได้หนึ่งร้อยห้า ก็เอาตัวนั้นมาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะได้คำตอบ อันนี้นักเรียนก็ต้องทำทีละตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือลบสองส่วนสามนะคะ ลบสองเศษสองส่วนสาม สามคูณอะไรแล้วได้หนึ่งร้อยห้า ก็คือสามคูณสามสิบห้าได้หนึ่งร้อยห้า เราต้องทำให้เป็น ต้องทำคอรนอให้เท่ากันคือหนึ่งร้อยห้า คือหาตัวเลขอะไรก็ได้มาคูณ มาคูณส่วน แล้วเท่ากับหนึ่งร้อยห้า ก็คือเอาสามสิบห้าคูณสามได้หนึ่งร้อยห้านะคะ คำตอบก็คือลบเจ็ด ลบเศษลบเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยห้า ทีนี้ก็มาดูห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อยห้า คือห้าคูณยี่สิบเอ็ด ก็ได้ ลบหกสิบสามส่วนด้วยหนึ่งร้อยห้า ต่อไปเจ็ดคูณอะไรได้หนึ่งร้อยห้า ก็คือเจ็ดคูณสิบห้าได้หนึ่งร้อยห้า นักเรียนก็มาเปรียบเทียบกัน ระหว่างลบ ลบเจ็ดสิบ ลบ หกสิบสาม ลบเจ็ดสิบห้า ให้เรียงจากน้อยไปมาก แสดงว่าต้องเอาติดลบมากขึ้นใช่ไหมคะ ติดลบมากก็เป็นอันที่หนึ่งคือลบ เจ็ดสิบห้า ติดลบรองลงมาก็คือลบเจ็ดสิบ แล้วก็ลบหกสิบสาม เรียงตามลำดับจากน้อยไปมากนะคะ ทีนี้ลองมาดูแบบฝึกหัดเราบ้าง แบบฝึกหัดเราในข้อที่หนึ่ง ในข้อที่หนึ่งนี้เป็นการหาจุด A และจุด B บนเส้นจำนวนนะคะ หาจุด A และจุด B บนเส้นจำนวน